สิบ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตคนเดียว หนึ่ง มีเวลามองย้อนดูชีวิตตัวเอง ชีวิตเราบางทีก็เดินเร็วไป ดังนั้นการอยู่กับตัวเองจะได้คิดถึงตัวเอง ได้พัก ได้มองตัวเองในมุมใหม่ๆบ้าง สอง ทำอะไรหลายๆอย่างได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าได้ใช้เวลาอยู่คนเดียว งานของคุณจะเดินมากที่สุด เพราะไม่มีใครมากวนใจ สาม จะรู้สึกว่าอยู่กับคนรักแล้วมีความสุขมากขึ้น อาจเป็นเพราะตอนที่อยู่คนเดียวได้มีโอกาสเข้าใจตัวเอง ทบทวนกับเรื่องราวต่างๆมากขึ้น สี่ รู้สึกพึ่งพาตัวเองได้ การอยู่คนเดียวมันฝึกให้เราเข้มแข็งมากๆ ใช้ชีวิตคนเดียวได้สบาย ไปไหนมาไหนคนเดียวได้ไม่ต้องรอใคร ห้า เหมือนได้ชาร์จแบตอีกครั้ง หลังจากที่คุณต้องเจอกับอะไรต่างๆในระหว่างวัน การได้อยู่คนเดียวก็เหมือนได้พัก ได้เติมพลังงานให้กับตัวเองจริงๆ หก ไม่ต้องขอโทษใครถ้าทำอะไรผิด ไม่ต้องระวังคำพูด จะพูดอะไรก็ได้ และมันลดความกดดันในชีวิตไปได้เยอะจริงๆ เจ็ด คุณจะเริ่มทำในสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข เวลาคุณอยู่กับคนอื่น อาจจะต้องหาตรงกลางเพื่อให้ทุกคนพอใจ แต่ถ้าคุณได้อยู่คนเดียวเมื่อไหร่ มันคือเวลาแห่งความสุข จะทำตามใจตัวเองยังไงก็ได้ แปด ได้สนใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้น คนเราสนใจแต่ความรู้สึกของคนอื่น ถ้าไม่ได้อยู่กับตัวเองเลย ก็คงไม่ได้ทบทวนว่าชีวิตนี้เราจะมีความสุขได้อย่างไร เก้า ได้พักจากที่ทำให้คนอื่นมีความสุข ทุกความสัมพันธ์คือเราต้องคอยทำให้คนอื่นๆรู้สึกดีกับเรา และการอยู่คนเดียวทำให้คุณได้พักจากสิ่งเหล่านี้ เพื่อมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น สิบ ไม่ต้องรอคำตอบรับจากใครๆ การที่คุณได้อยู่คนเดียว ทำอะไรเอง ตัดสินใจเอง มันก็เป็นความสุขไปอีกแบบ ที่ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาตัดสินใจช่วย ว่าเอาแบบนั้นดี แบบนี้ดี ต้องลองใช้ชีวิตคนเดียวดูบ้าง บางทีคุณอาจจะรักมันขึ้นมาก็ได้